กัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอยฉันคอยดีใจ
ใจฉันอาจเหม่อลอยได้ แต่คนร้องห้ามเหม่อเลยทีเดียวนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าพี่ชมพูฟุตตี้เขาเลือกใครค่ะจ่อไมค์หาใครปุ๊บต้องร้องได้นะคะ สรุปไม่มีใครตายใหม่กับเพลงดังอมตะแฟนฉันของวงชาตรีค่ะ มือเบสผู้แต่งทำนองพี่เหมาชาตรีก็อยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นโต๊ะโผเรียกรวมตัวนักร้องยุค 70 ถึง 90 บอกมาเจอกันหน่อย มาเจอกันที่บ้านของพี่ชูวงชายค่ะ ซ้อมใหญ่คอนเสิร์ตศิลปินในดวงใจครั้งที่ 2 นะคะ มาทั้งนี่นาสุดเลยเมื่อกี้พี่จิ๊บวัสสุค่ะ พี่โอชัยรัตน์พี่ขาวโอเวชั่น แล้วก็อีกเพียบนะคะ หลังจัดไปแล้วครั้งแรก 28 มกราคมคนแน่นเลยทีเดียว ได้ทุนไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีถึง 146,000 กว่าบาท แฟนๆ ก็ติดใจค่ะ ศิลปินก็อยากทำอีก เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ให้ได้เจอพี่น้องในวงการร่วมยุคแบบนี้ ก็เลยขอตีเหล็กตอนร้อนนะคะ กลับมาจัดอีกทีในรอบ 3 เดือนแน่นอน ดูรู้ค่ะ อยู่บ้านก็เหงาคิดถึงกันแน่นอนนะคะ
ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ อันนี้ไงเพื่อนเธอ เธอเมียฉัน อันนี้คุยกับลูกใช่ไหม แม่เธอเมียฉัน
เดี๋ยวนี้ต้องรีบหาเวลาเจอกันนะ เพราะว่า
เหลือน้อยแล้ว
เราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เหลือน้อยแล้ว
เพราะงั้นเจอกันได้ก็รีบๆเจอกันไว้นะ สนุกสนานกันไว้ อาจจะอยู่อีกนาน หรืออาจจะไปแป๊บๆ <laughs> เอาง่ายๆ ถ้าเราเป็นประโยชน์ให้กับใครได้มันก็ยินดีครับ เพราะว่าวันนี้แล้วต้องช่วยกันจริงไหมครับ พี่ชาย
ใช่ครับ
พี่ชายวงชู
ใช่ครับพี่ชาย
พี่ชูวงชาย
ได้ทั้งคู่ฮะ ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมครับ แล้วก็ผมได้เจอศิลปินไอดอลผมทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่พี่โอเนี่ยรักน่ารัก
รักเนาะรักไม่จริง
ไอ้น่ารักนักน่ารักไม่จริงเนี่ยโอ้
รักน่ารัก
แล้วชาตรีนี่ผมต้องหัดกีตาร์ตอนวงชาตรี
ใจตรงกัน
แล้วผมก็ดูโลกดนตรีครับดูพี่ภูโอ
พบกันเพียงแค่ครั้ง้เดียวใจกับเพอ
ขอบคุณครับดีใจมากเลยครับ
ว่าพี่ชูเป็นน้องทุกคนเหรอ
เป็นศิลปินรุ่นน้องหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้แกรับเบี้ย60แล้ว
จะไม่แลเลี้ยว หรือใจรักข้างเดียวข้างเดียว
ไปถามเรื่องอายุเมื่อกี้เกือบวงแตกนะคะคุณผู้ชมฟังเพลงนี้ไปก่อนเบาๆหลงรักเธอเพลงดังของโอเวชั่นวงยุค 80 นะคะซึ่งพี่เขาโอเวชั่นมือคีย์บอร์ดและนักร้องนำฝ่ายชายมาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยบอกว่าหลังโควิด -19 มานะคะพวกคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยมันแทบไม่ได้ออกงานกันเลยจะมีแต่ร้องในสถานบันเทิงที่เล่นประจำอยู่แล้วโดยพี่ขาวเนี่ยเป็นพี่ชายของพี่ดำ Forever นั่นเองนะคะซึ่งงานนี้ค่ะพี่ดำใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียไม่ได้มาด้วยกันซึ่งผู้จัดเองเขาก็ตั้งใจพัฒนาคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ให้ดีไปอีกนะคะยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าแม้จะมีข้อดีคือพื้นที่ร้านอาหารทำให้ใกล้ชิดผู้ชมแต่ว่าเสียงสะท้อนมันเยอะไปนะคะก็สะท้อนว่าโดนบังคนแน่นคนเยอะก็พร้อมที่จะปรับตัวค่ะ
ซีซั่นแรกเนี่ยเขาบอกมันแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกัน เขาก็เลยบอกว่าพี่เหล็กกำลังร้อนนะพี่ตีตีเลยเหล็กกำลังร้อน ไม่แต่งวดนี้ จาก5แถวเหลือ4แถว ให้มันสบายสบายขึ้นประเภทเขาบอกหนูอุตส่าห์จองต้อง 4-5 เดือนก่อน ทำไมมีคนมาเต้นอยู่หน้าเวทีบังหนู
มีใครมาบ้างยังไม่รู้เรื่องเลย
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวเอง
ผมชื่อกันฮะ เป็นมือกีตาร์มาช่วยพี่ชูเขา ครับ
นะครับนั่นทางนั้น
ผมเล็กวงชายครับ มือกีตาร์ครับ
ลายวงเช็ค
ฝั่งนี้บ้างไหมคะฝั่งนี้
ฝั่งนี้ครับ
รับไมค์ค่ะรับไมค์
ครับผม
เงาเสียง
นี่ผมก้อนหินครับ มาร้องก่อนศิลปินครับร้องช่วงแรกครับร้องเพลงของพี่ออสคีรีบูลครับ
เงาเสียงลูกคอหน่อยลูกคอหน่อย
โชว์นิดนึงค่ะ
โชว์หน่อย
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่
โอ้โห พี่ออสเรียกหาครับ
สวัสดีครับ ผมสรันนะครับจากวง Club Thursday ก็มาช่วยพี่เหมาในการกุศลครั้งนี้เต็มที่เช่นเดียวกันครับ
ครับมือไวโอลินแล้วครับไม่ใช่
นี่ชื่อป่ายวรสุรีนะคะเป็น ศิลปินสมัครเล่นของ Classy Records ค่ะแล้วก็เป็น FC ของพี่เหมาชาตรีค่ะวันนี้พี่เหมาเชิญมาเล่นซอจีนนะคะเพลงสัญญาใจค่ะ
ขอพรพระทุกองค์
โอ้โห เพลินจริงๆ คุณอัญชลีคุณผู้ชม
ค่ะ
เนาะคอนเสิร์ตการกุศลศิลปินในดวงใจเพื่อมูลนิธิรามาธิบดีนะคะจัดที่สวนอาหารซุ้มไผ่เรโทรค่ะบัตร900นะคะติดต่อไปคุณผู้ชมต้องจดเบอร์นะคะ 0819117014 นะคะพี่จิ๊บรอดอก็โชว์แล้วนะคะ